ดีก็การเนาะ ที่สิลาลาเมเกก็สิก็ตอตุลขอเชิญนะเล ตำบลบ่อแก้วเนาะที่นี่ใหญ่เนาะ นี่ประแขกกีฬาเซปักตะกร้อ สนามเวนลุยเบเนาะลุยต่อเนาะ สนามพร้อมนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับอย่างยิ่งเยาวชน ทุกๆคนนะครับเนาะสู่บ่อแก้วนะครับวันนี้เชื่อมความสามัคคีกันนะครับกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อชมรมชุมชนบ่อแก้วครั้งที่2นะครับ วันนี้มีนักกีฬาเก่าๆก็มีนักกีฬาหน้าใหม่ก็มีนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้ใครเป็นที่หนึ่งก็รับเงินทันทีไป ไงบ้าเหรอ ร้อยนี่แหละจะไม่ใช่ป่ะอ๋อ1,500ครับใครได้ที่หนึ่งก็ได้1,500ที่สองก็อันนี้ ผมไม่รู้นะข้อมูลนะอู้ตามนักกีฬาบ่ได้เนอะ อ๋อท่านนี้ที่หนึ่ง2,000ครับผู้จัดการมาแล้วครับ ที่หนึ่ง2,000เนาะ มาดูรางวัลนะครับนี่โอ้ชนะเลิศการแข่งขันดูรางวัลได้ครับนี่หนูดูเป็นยัง อันนี้น้ำหนักประมาณ17 กิโลเนี่ย17 กิโลนักกีฬาช่วยพี่อะ เนาะพี่โยครับสวัสดีครับพี่โยครับเพื่อนกันอันนี้ผู้จัดการนะครับ
จะลงเล่นละ
นี่ผู้จัดการอย่าลงเลยครับ ผู้จัดการกีฬาครั้งนี้เซปักตะกร้อครับจัดครั้งที่2นะครับ อันนี้พี่มะ คุยโทรศัพท์ตลอดเวลา ไม่มีว่าง เนาะ นี่ไงมาดูบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศนี่สนามกีฬาบ่อแก้วเนาะโอ้นักกีฬาที่ไหนเนี่ย อันนี้อ่านน้ำมาหรือเปล่า มา โอ้ ไม่ใช่ธรรมดา มาดูหน้ากรรมการหน่อย
ครับผมว่าไงครับ
เป็นกันได้
เป็นจ้าน่ะ
เป็นกรรมการนะกันเนาะ
เป็นกรรมการ
เนาะ
ซีโร่ได้แต้ม
โล
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ซีโร่อ่ะ
ซีโร่
ซีโร่อะไรปะหรอ
ซีโร่เนี่ย
ก็บอกลูกทีบ้านเนี่ยอ๋อซีโร่อ๋อซีโร่พี่ป้าหมอ
12 ต่อ 11 ปาตรอบอกแก้ว
ตรอบอกแก้วกับซีโร่ครับนี่ดู รอบอกแก้วเอาโมครับมา เทหัวเข้ามาโอ้ ลูกนี้เป็นแต้มนะครับ
ซีโร่ได้แต้ม
ไอ้แต้ม
ตรอเสิร์ฟต่อ12 ต่อ 12
สวัสดีครับ วันนี้ช่วงเช้านี้ครับมีการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อนะครับใน ตำบลบ่อแก้วอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ครับมี4สนามครับตะกร้อเนาะ โอ้มือเชเปือมือกาพัตตีเนาะ นี่ไงเนี่ย สาวสันลี เราชอบได้วัยรุ่น พ่อควานอันนี้ไงพ่อควานมือนี้เนาะ ที่พ่อควานเหรอ ให้แค่ตาเตือตากรอกอะไรเนี่ย เนาะ นี่เนาะ แฮร่าเนาะแฮดอดูดอเธอ สนามเนี่ยโอเวลุยตอนเนาะ4สนามเนี่ย โอ้ แล้วคุณสุรค่ะชาวซื้อมาเนี่ยยังไม่อยากเสียไปไง นี่เนาะ เอาดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ ดูอันนี้สนามที่2ครับ เมื่อกี้สนามที่1สนามที่2ครับผม อ๋อนิวัฒน์ทองคำก็มาโอ้นี่นักกีฬาดินเด่น จาก
บากันกว่า
บ่อแก้วเลยครับแชมป์ตะกร้อทุกสมัยนบุญเทเรซา นี่แข่งแล้วเมื่อกี้ชนะไป1เซตแล้วครับ
ซีโร่ซีโร่ ซีโร่บอส
นี่
ทีมละ3 ลูกเขาเป็นแค่คอ
กรรมการมาซะแล้วและใจนักกีฬามาซะเหรอ
อันนี้ก็มาตะแค่ตอนนั้นมาเลยเนี่ย
ใจกันนักกีฬากะ
อดีคริสเนี่ย
เกลียดแต่เหรอดีเหรอ
<laughs> โดนโดน
นี่ นี่เนาะบรรยากาศ สนามที่2ครับ สวัสดีครับครูโก้ครับครูโก้ครับอันนี้โปรโมเตอร์น้ำมวย กรรมการน้ำมวยมีมวยที่ไหนก็จัด ครูโก้ต้องเป็นกรรมการนะครับดูสิค่ายมวยแก้วสามริดอย่างผู้ไม่ถึงก็ใส่เสื้อ ค่ายมวยแก้วสามริดแก้วสามริด สมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยนี่แบนมีบัตร ทุกชนิดครับ มีบัตรน้ำมวยมีบัตรปราสาทมีบัตรโคพิกาได้ไหมแกครูแล้วเหรอเจ๊ลูกแกมาแกครูพระดูพี่อ๋อเริ่มบอกแกคีแล้วเพิ่มเสมอไปเนาะ แกน่ากินลาพระดูหรือครับเจ๊ เอาไปดูที่สนามที่3สนามที่3อันนี้วัยรุ่นที่ไหนครับผม ฮะ
ปะโอปะโอครับ
อ๋อพี่น้องปาโอก็มา
ครับ
ส่งกี่ทีมครับ
ทีมเดียวครับนี่ครับกำลังเล่นอยู่ครับ
อ๋อทีมเดียวเนาะแข่งอยู่เนาะโอ้พี่น้องปาโอนี่วัยรุ่น วันนี้วันผู้ชายเนาะ
ครับผม
มีแต่ผู้ชายผู้หญิงไม่มีเลย นี่บ่มีใครสักคนนี่ หนูกับพี่น้องปาโอก็มาครับโอ้เป็นกำลังใจให้กับวัยรุ่นนะครับ ชาติพันธุ์ของเรานะครับ นี่พี่น้องป่าโอเสื้อแดงครับเอ้า นี่ดูบรรยากาศอันนี้สนามที่3โอ้เนี่ยป้อนเลี้ยงจากแม่ตะละเหนือ
ปีศิลปีจะรุ่นน้อง
สวัสดีครับท่านพี่ครับ นี่มาจากที่ไหนครับ
มาจากเชียงใหม่ครับ
โอ้มาไกลเลยนะยินดีต้อนรับครับสู่บ่อแก้วครับผม อยู่พี่ วัยรุ่นครับวัยรุ่นหล่อๆท่านนะครับ วันนี้วันผู้ชายเนาะมีแต่ผู้ชายนะเนาะ นี่ อันนี้สนามที่4แล้วครับสนามที่4แข่งไปเรื่อยๆ สนามพร้อมนักกีฬาพร้อม อันนี้ผู้จัดการใหญ่ใน
ครับสวัสดีครับผม
นี่ผู้จัดการใหญ่ที่จัดการกีฬาครั้งนี้ครับ
โอกาสหน้ามาเล่นได้ครับใครที่สนใจ
โยไม่เอาเขื่อน โยไม่เอาเขื่อนครับมีเขื่อนที่ไหนโยไปประท้วงที่นั่นนะ
แต่จะเล่นตะกร้อ
เป็นนักกีฬาด้วยและเป็น
โอเค
ผู้จัดงานครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็มาแกวเดิน ลาสาระเลยแค่เปีย
เต็มหมดแล้ว
ชานันพ่อข้าเรือ
ครับดีหรอแต่ละเซนหรอ
เนี่ยดูบรรยากาศครับ
อันนี้ได้คาสมัครเสื้อปอได้ไหม
ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ใส่เสื้อเหลือง เชกาบอกโอ้แม่ขับปูนะลู เชกาซอบกระเด็นเหมือนจะกวากเลย นี่เชกานั่นก็เน็ตบลอยไม่ถึงอันนี้ลูกแกมาตอนไม่ได้เสียเนี่ยนี่เชกาวะ เนี่ยวัยรุ่นเลยแม่ขับปูดังมาคุสุยเนี่ย คุสุรับเนี่ยปะแก มันจะเรียนบลอยเนี่ยนี่ การนักกีฬาเก่านักตะกร้อเก่าเผยเจแข่งก็บลอพระ มาเหรอมาเลียสวัสดีครับนี่รอนะบุญ
สวัสดีมาครับ
โอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มากี่คนครับ
โย ไป กุชแดครับกุชแด
อ๋อกระชอนเลยครับ อันนี้เป็นคนญี่ปุ่นนะครับอาแกคนญี่ปุ่นโตว่าโตกันยอโตโซนปอลอด
ได้เมียที่ปางช้างครับ
อ๋อ
อยู่ดีกิดีที่ปางช้าง
ครับอันนี้คนญี่ปุ่นครับเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นครับผม เนี่ยเนาะ
บอลโด
นี่ครับ
ใช่บุคคลกัน นี่เหรอ
นี่
วันนี้มีกีฬานั้นมาหรอ
มาหรอมาดิเนี่ย
เนี่ยแต่ถ้าดูช่วยกิน
สวัสดีครับผมมุชเปิลอันนี้ยังแค่ ตะกร้อ ไปเลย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 เวลา
นี่
เฮ้ยข้าว่าอุแพงมาแล้วเนี่ย
ลาวอ่ะ มา คนละฝั่งมา คนละ เดี๋ยวลาวมา
พอ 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 พอ
ไม่มีอะไรนะ กอไผ่
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เยี่ยม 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 เยี่ยมมาก